ที่แล้วก่อนที่จะ มาเข้าพรรษา ไปบรรยายที่ สถานที่แห่งหนึ่งในกรุงเทพ บรรยายเสร็จก็มีคนถามว่า พระพุทธเจ้านี่มีจริงหรือ นะเป็นไปได้ไหมว่าพระพุทธเจ้านี่ไม่มีจริงแต่ว่าแต่งขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้ คำสอนในพระไตรปิฎกเนี่ยมีความน่าเชื่อถือ หรือทำให้คนเนี่ยนะ มีศรัทธาใน คำสอนนะที่จารึกไว้ในพระไตรปิฎกนะ คำถามออกมาทำนองนั้น ที่จริงเวลาคนตั้งคำถามแบบนี้เนี่ย หลายคนได้ฟังแล้วก็จะไม่พอใจ นะ หาว่านะไม่ใช่ชาวพุทธบ้างละ นะ หรือว่า หาว่าเป็นพวกนอกศาสนา นะเคยมี นักเขียนชื่อดังนะเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้วเนี่ยตั้งคำถามทำนองเนี่ยว่าพระเจ้ามีจริงหรือเปล่าไม่มีจริงมั่งก็โดนวิจารณ์กัน น่าดู แต่ที่จริงเรื่องแบบนี้นี่ถามได้นะตั้งคำถามได้ ก็ตอบเข้าไปว่า ในทัศนะชาวพุทธเนี่ยเราก็เชื่อว่าพระพุทธเจ้ามีจริง แต่ว่า ถึงแม้จะไม่เชื่อว่าพระพุทธเจ้ามีจริงเนี่ยอันนี้ก็ ไม่ใช่เป็นสิ่งสำคัญเท่าไหร่นะ เพราะเหตุว่า สิ่งสำคัญ อยู่ที่ ว่าหลักธรรมหรือคำสอนของพระองค์เนี่ยนะ มันจริงไหม ปฏิบัติแล้วได้ผลหรือเปล่า อันนี้สำคัญกว่า พุทธศาสนาต่างจากศาสนาอื่นนะอย่างเช่นศาสนาคริสต์เนี่ย ถ้าหากว่า ไปพูดว่าพระเยซูคริสต์เนี่ยไม่มีจริงเนี่ยนี่เป็นเรื่องใหญ่นะ ยิ่งถ้าไปหาหลักฐานมาชี้ว่าเนี่ย พระเยซูคริสต์ไม่มีจริง อันนี้เนี่ยมันมีผลกระทบมากนะ ต่อความเชื่อต่อศรัทธาของชาวคริสต์เพราะว่า ชาวคริสต์เขาเชื่อว่าพระเยซูเนี่ยเป็นบุตรของพระเจ้า นะคำสอน ในคัมภีร์ไบเบิลเนี่ยนะโดยเฉพาะคัมภีร์ใหม่เนี่ย แล้วก็ต้องอิงอยู่ความเชื่อว่าพระเยซูคริสต์เนี่ยมีจริง เพราะว่าคำสอนเขาเนี่ย นะเน้นที่ศรัทธา ในพระเจ้า อันนี้ก็คงจะเหมือนกับ ศาสนาอิสลามเนี่ยที่ ต้องเชื่อว่าศาสดามูฮัมหมัดนี้มีจริงนะ เพราะถ้าไม่มีจริงเนี่ยก็เป็นเรื่องใหญ่ เพราะว่าคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยก็ถือว่ามาจาก จะเรียกว่าเป็นว่าพระวจนะของพระเจ้าก็ได้ที่เปิดเผยมาทาง ศาสดามูฮัมหมัด แต่ว่าทางศาสนาพุทธเราไม่มีความเชื่อแบบนั้น เรามองว่า คำสอนพระเจ้าเนี่ยไม่ได้อิงอยู่กับ พระเจ้าหรือใครแม้แต่พระเจ้าก็ไม่ใช่เป็นมนุษย์เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ แต่อิงหรือตั้งอยู่บน สิ่งที่เรียกว่าธรรมชาตินะธรรมะคือกฎธรรมชาติ และธรรมชาติเนี่ยมันก็เป็น สัจธรรมเป็นอากาลิโก ก็คือว่าไม่ว่าสถานที่ใดเวลาใดนะ ธรรมชาติก็ยังคงอยู่อย่างนั้น นะ อันนี้เนี่ย สำหรับ การปฏิบัติตาม หลักพุทธศาสนาแล้วเนี่ยนะ สิ่งสำคัญเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ว่า ต้องเชื่อก่อนว่าพระเจ้ามีจริงหรือไม่ นะจริงอยู่ชาวพุทธเราก็ต้องมีศรัทธาในพระรัตนตรัยนะก็ต้องเริ่มต้นจากความศรัทธาในพระรัตนตรัย แต่ถึงแม้เป็นคนที่ไม่มีศรัทธาในพระรัตนตรัยเนี่ย ถ้าเอาธรรมะของพระองค์ไปปฏิบัติเนี่ย คำถามคือว่าจริงไหมนะ คำสอนพระองค์จริงไหมอย่างเช่นความทุกข์เนี่ยนะ ทุกข์12อาการเนี่ย12ประการที่เราสาธยายเนี่ยทุกวันเนี่ย มันจริงไหม เกิดมาแล้วต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายจริงหรือเปล่า นะ แล้วความทุกข์คนเราเนี่ยนะ มันก็หนีไม่พ้นนะ ประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักนะก็เป็นทุกข์พลัดพรากจากสิ่งที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์นะ ความทุกข์คนเราก็ไม่ได้พ้นไปจาก3ข้อนี้เลย นะโดยเพราะความทุกข์ใจ แต่ว่าพระองค์เนี่ยหรือคำสอนพระองค์นี้ไปลึกกว่านั้นนะอธิบายด้วยว่า ไอ้ที่ทุกข์เนี่ยมันเพราะอะไรนะก็เพราะว่าขันธ์ทั้งห้ามันเป็นตัวทุกข์ นะ ตัวทุกข์ในที่นี้เนี่ยหมายความว่า มันพร่องมันไม่สมบูรณ์ มัน มีความขัดแย้งอยู่ภายในเพราะว่ามันประกอบ ขึ้นจากเหตุปัจจัยมากมาย และเหตุปัจจัยเหล่านั้นก็ล้วนแล้วแต่ไม่เที่ยงเกิดดับเกิดดับเกิดดับ นะ อย่างร่างกายเราเนี่ยนะ มันก็ประกอบไปด้วยอวัยวะต่างๆมากมาย นะลงลึกไปถึงระดับเซลล์แล้วก็มีการเกิดดับ ดับแล้วมีการสร้างใหม่ ถ้าสร้างใหม่ได้ดีนะ ก็อยู่ได้นานมีสุขภาพปกติ ถ้าดับแล้วสร้างใหม่ไอ้เซลล์ที่สร้างใหม่เกิดเพี้ยน นะ มันก็ทำให้อวัยวะ ส่วนนั้นเนี่ยทำงานไม่ได้ไม่ดี หรือว่าเผลอมีโรคเช่นมะเร็ง พออวัยวะนะ 99% ดีแต่ว่ามีอีก 1% ไม่ดีเช่นเป็นมะเร็งเนี่ย หรือว่าหัวใจ หลอดเลือดมัน ที่ไปเลี้ยงอวัยวะส่วนนั้นมันอุดตันเช่น หลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดสมองเนี่ย มันก็รวนกันไปหมดนะ สุดท้ายก็ป่วยและตาย อันนี้ก็เรียกว่ามันมีความพร่องนะ อันนี้จริงไหมก็ต้องพิจารณานะ ถ้าจริงนะ ก็ ลองนำเอา ความรู้หรือความจริงเหล่านั้นนำไปใช้กับชีวิต ไปวางจิตวางใจให้ถูกต้อง นอกจากคำสอนพระองค์จะจริงหรือเปล่าแล้วเนี่ยก็ต้องถามว่านำไปปฏิบัติแล้วได้ผลไหม ปฏิบัติแล้วทำให้ชีวิตดีขึ้นหรือเปล่าเช่นศีลห้าเนี่ยนะ หรือว่าการฝึกจิตนะให้มีสมาธิ ทำแล้วเนี่ย มีความสุขขึ้นไหมไกลจากความทุกข์หรือเปล่า แก้ปัญหาชีวิตได้ไหมนะ ตรงนี้คือสิ่งสำคัญกว่านะสำหรับ พุทธศาสนาเนี่ย ไม่ต้องเชื่อก็ได้ว่าพระพุทธเจ้ามีจริงนะ แต่ว่า ขอให้ลองเอาไปปฏิบัติ เพราะถ้าปฏิบัติแล้วเนี่ยนะ มันก็จะดีกับตัวเองด้วยแล้วก็ทำให้ สังคมส่วนรวม ชุมชนรอบข้างเนี่ยเขาสงบร่มเย็นนะ อันนี้พอไปปฏิบัติแล้วเนี่ยนะ ในที่สุดก็จะเริ่มเห็นว่า พระเจ้าเนี่ยนะ ต้องมีจริงแน่นอนเพราะว่า ถ้าไม่มีจริงเนี่ยนะ ใครล่ะที่จะค้นพบคำสอน ทั้งสัจธรรมและข้อปฏิบัติ ที่มัน เป็นความจริงและแก้ปัญหา ชีวิตได้จริง อันนี้เป็นเรื่องที่ เป็นสิ่งสำคัญที่ชาวพุทธเราควรตระหนักนะ ใครเขาจะ ไม่เชื่อว่าพระพุทธเจ้ามีจริงก็อย่าไปโกรธเขาถึงแม้ว่าเขาจะอ้างตัวเป็นชาวพุทธหรือว่าเขาเกี่ยวตัวเองเป็นชาวพุทธแต่เขาสงสัย ที่จริงปุถุชนนะมันก็ต้องมีวิจิกิจฉาเป็นธรรมดาตราบใดที่ยังไม่เป็นพระอริยะ เริ่มตั้งแต่พระโสดาบันเนี่ยก็ต้องมีวิจิกิจฉานะ คนเราเนี่ย ตราบใดที่ยังไม่ บรรลุธรรมเป็นโสดาบันเนี่ย มันก็ต้องมีวิจิกิจฉา บางช่วงบางขณะก็ต้องสงสัยว่าพระพุทธเจ้ามีจริงไหม บางช่วงก็สงสัยว่าธรรมะมีจริงไหม คำสอนเรื่องกรรมเนี่ยจริงหรือทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว นะความสงสัยหรือวิจิกิจฉาเนี่ยมันมีกับมนุษย์ทุกคนที่เป็นปุถุชน นะ นั่นอย่าไปหลอกตัวเองว่าเรานะ มีความเชื่อแน่นแฟ้นไม่มีความสงสัยแล้วคันใครสงสัยว่าพระรัตนตรัยมีจริงไหมพระเจ้ามีจริงหรือเปล่านี่ ก็อย่าไปโกรธเขาเพราะมันเป็นธรรมดาของมนุษย์ปุถุชน นะ และยิ่งยังไม่ได้เข้าใจคำสอนเนี่ยก็อาจจะมีความเชื่อแบบนี้ได้ นะ แต่ถึงไม่เชื่อนะ ว่าพระเจ้ามีจริงแต่ลองเอาคำสอนของพระองค์ไปปฏิบัติ นะ ถ้ามันไม่ได้ผลมันไม่ได้เรื่องจริงก็ค่อยปฏิเสธนะ พุทธศาสนา แต่ถ้า พิจารณาแล้วเห็นจริงนะ สิ่งที่พระเจ้าตรัสไม่ว่าจะเป็นเรื่องทุกข์ไม่ว่าจะเป็นอริยสัจสี่เนี่ยมันจริงนะ มันมีเหตุมีผลนะ แล้วก็ไม่ใช่แค่พิจารณาอย่างเดียวนะต้องเอาไปปฏิบัติด้วย นะ ตรงที่เป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะคือเอาไปปฏิบัติไม่ใช่แค่คิดเอา คิดเอาด้วยเหตุด้วยผลนี่มันก็ยังไม่สำคัญเท่ากับว่าปฏิบัติจนเห็นจริงด้วยตัวเอง ไม่ต้องเชื่อใครนะ ในกาลามสูตรเนี่ย10ประการเนี่ยข้อสุดท้ายเนี่ยพระเจ้าตรัสไว้ว่าอย่าเชื่อเพียงเพราะ สมณะผู้นี้เป็นครูของเรา นะ อย่าเชื่อเพียงเพราะพระเจ้าตรัส แล้วเราเชื่อ นะ อันนี้ก็ยังไม่ใช่เป็นชาวพุทธต้องปฏิบัติจนเห็นจริงว่าโอ้นี่คือกุศลนี่เป็นอกุศลนี่ ทำแล้วเป็นโทษอันนี้ทำแล้วเกิดประโยชน์ ไอ้คำข้อสุดท้ายเนี่ยข้อ10อย่าเชื่อว่าผู้พูดเป็นครูของเราสมณะนี่เป็นครูของเราเนี่ย ก็อาจจะขยายความไปถึงว่าแม้ไม่เชื่อว่าพระพุทธเจ้ามีจริงนะ ก็ เอาคำสอนของพระองค์เนี่ย หรือเชื่อว่าเป็นของพระองค์เนี่ยนำไปพิจารณาและไปปฏิบัติ จริงๆคำสอนหลายอย่างนะ มันก็อาจจะ ไม่มีความจริงรองรับอยู่ก็ได้ เช่นนิทานอีสปเนี่ยนิทานอีสปเนี่ยนะ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรเรื่องกระต่ายกับเต่าบ้างละ นะเรื่องหมาป่า กับลูกแกะบ้างละราชสีห์กับหนูบ้างละ สัตว์เหล่านี้คุยกันได้นะ กระต่ายคุยกับเต่านะ แล้วก็ ราชสีห์คุยกับหนู ในความจริงมันคุยกันได้หรือเปล่านะ มันรู้ภาษากันหรือเปล่านะ เราก็รู้นะว่ามันเป็นเรื่องแต่ง แต่ถามมีประโยชน์ไหม นิทานอีสปนี่มีประโยชน์นะ ไม่ว่ากับเด็กหรือกระทั่งผู้ใหญ่ นะกระต่ายกับเต่าก็ดีราชสีห์กับหนูก็ดีเนี่ย มีประโยชน์สอนใจ เป็นเครื่องเตือนใจให้ไม่ประมาท นะ เป็นเครื่องสอนใจให้รู้จักถ่อมตน อย่าไปดูถูกดูแคลน คนอื่นแม้จะดูเหมือนว่าเขาไม่มี น้ำยาอะไร อย่างเช่นราชสีห์ก็ไปดูถูกหนู ว่า แกจะช่วยอะไรฉันได้นะ สุดท้ายหนูก็ช่วยราชสีห์ให้พ้นจากนะกับดักของพรานได้ นิทานอีสปเนี่ยเราก็ร่วมไม่จริงแต่งเอาทั้งนั้นแหละสัตว์อะไรพูดกันได้ แต่ทำไมนิทานอีสปจึงยังสืบทอดยั่งยืนมาจนถึงทุกวันนี้ 2,000-3,000 ปีแล้วก็เพราะมันมีประโยชน์นะ แต่ พระธรรมคำสอนในพระไตรปิฎกเนี่ยมัน มีความลึกซึ้งนะยิ่งกว่านิทานอีสปเยอะ นะ เพราะว่าถ้านำไปปฏิบัติอย่างจริงจังก็พ้นทุกข์ได้โดยเพราะสติปัฏฐานสี่นะซึ่ง ถือว่าเป็นหัวใจนะ ของคำสอนของพระพุทธเจ้า พระเจ้าตรัสว่าเป็นทางสายตรงที่นำไปสู่ความพ้นทุกข์ สายตรงคือทางลัดนะ ใครที่นำเอาหลักสติปัฏฐานสี่ไปใช้ นะ ไปพิจารณาไปปฏิบัติเนี่ย เชื่อได้เลยว่านะ จะ ปลดเปลื้องจิตใจของตนจากความทุกข์ นะ ได้มากขึ้นเป็นลำดับนะจนถึงขั้นเรียกว่า พ้นทุกข์เลย นะแต่ถึงขั้นยังไม่ถึงขั้นพ้นทุกข์อย่างสิ้นเชิงเนี่ยเมื่อปฏิบัติไปแล้วเห็นผลเนี่ย ในที่สุดก็จะเชื่อว่าคำสอนของพระองค์เนี่ยไม่ใช่แค่จริงเท่านั้นมีประโยชน์เท่านั้น แต่ว่า พระพุทธเจ้าเนี่ยซึ่งเป็นที่มาของคำสอนนั้นเนี่ยก็ ย่อมมีจริงด้วยเพราะไม่งั้นเนี่ย จะค้นพบ จะมีใครค้นพบ คำสอนหรือหลักธรรมนี้ ที่ลึกซึ้งนี้ได้อย่างไรนะ ประเด็นหลายประเด็นเนี่ย จะว่าไปแล้วเนี่ยพุทธศาสนาก็ไม่ได้ เห็นความสำคัญของการต้องมาโต้เถียงนะว่าจริงหรือไม่จริง ตราบใดที่มันยังไม่ใช่เป็นเรื่องที่ ใกล้ตัว หรือเป็นเรื่องของปัจจุบันที่จะแก้ทุกข์ในปัจจุบันได้ นะ พระพุทธเจ้าจะมีจริงหรือไม่ก็ไม่สำคัญแต่สำคัญคือว่าตอนนี้มีทุกข์หรือเปล่า และอยากจะแก้ทุกข์ไหมนะ แม้แต่เรื่องนรกสวรรค์เนี่ยนะซึ่งในพระไตรปิฎกก็มีเยอะ นะแต่พระเจ้าก็เตือนว่าอย่าไปถกเถียงกัน ว่ามีจริงหรือเปล่า เพราะว่ามัน หาข้อพิสูจน์ นะ มายืนยันเนี่ย ได้ยาก ถึงแม้จะมี คนมาพูดว่านรกสวรรค์มีจริงมันก็จะมีข้อแย้งอยู่ล่ำไป พระองค์จึง บอกว่าอย่าไปเถียงกันแต่ให้คิดแบบนี้นะว่า ถ้าสมมุตินรกสวรรค์มีจริง นะ เราก็แล้วเราทำความดีนะ ถ้าเราทำความดีเนี่ยนะ เราก็จะได้รับความสุข ในชีวิตนี้ในภพนี้ แล้วเกิดมีสวรรค์จริงชาติหน้ามีจริงนะ เราก็จะได้รับ ประโยชน์สุข หรือว่าได้มีความสุขในภพหน้าด้วย เช่นได้ไปเกิดในสวรรค์ นะ แต่ถึงแม้ไม่มีจริงอย่างน้อยก็ได้ประโยชน์สุข ในภพนี้ ในทางตรงข้ามถ้าเกิดว่า มีนรกนะ แล้วเราไม่ทำความดี นอกจากจะ ประสบทุกข์ นะอยู่ร้อนนอนทุกข์ในภพนี้แล้ว ภพหน้า ก็ยังต้องไป รับวิบากนะรับเคราะห์นะต้องไปประสบทุกข์อีก แต่ถ้าไม่มีนรก อย่างน้อยๆเนี่ยก็ต้องเจอความทุกข์ในภพนี้ พูดง่ายคือว่า จะเชื่อว่ามีนรกหรือสวรรค์หรือไม่ก็ตามเนี่ยนะ ทำดีเอาไว้ก่อน เพราะอย่างน้อยได้ประโยชน์แน่หนึ่งส่วนก็คือ ได้ประโยชน์สุขในภพนี้ นะ แล้วถ้าเกิดว่ามีสวรรค์จริงๆก็ได้อีกหนึ่งส่วนนะเรียกว่าได้สองเด้งเลย นะแต่ถึงไม่มีสวรรค์ก็ได้อย่างน้อยก็ได้หนึ่งเด้ง ตรงข้ามถ้าเกิดว่า ไม่เชื่อมีนรกไม่เชื่อมีนรกนะ แล้วก็ ทำชั่วนะ ก็ได้รับโทษเนี่ยอย่างน้อยหนึ่งเด้ง แล้วเกิดมีนรกจริงๆเนี่ยเจออีกเด้งเป็นเด้งที่สองนะก็คือต้องไปเสวย ทุกข์ ในภพหน้าเช่นตกนรกไปอบาย คิดแบบนี้แล้วเนี่ยใช้เหตุผลพิจารณาแบบนี้แล้วเนี่ยทำความดีดีกว่าอย่างน้อยเนี่ย มันได้ประโยชน์แน่ นะ อย่างน้อยก็หนึ่งส่วนนะ ถ้าไม่ทำดีทำชั่วนะ ก็อันตรายมากนะเพราะว่า อาจจะเจอเข้าไปสองเด้งเลยนะทั้งทุกข์ในภพนี้และทุกข์ในภพหน้า คิดแบบนี้ก็พอนะมันก็ทำให้เห็นว่า จะมีนรกสวรรค์ไม่หรือไม่ก็ตามเนี่ยทำดีเอาไว้ก่อนนะ เป็นหลักประกันนะ เพราะนั้นเนี่ยนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่านะ จะไปเสียเวลาทุ่มเถียงก็มีนรกสวรรค์หรือไม่มีชาตินี้ชาติหน้าหรือไม่เนี่ยมันไม่มีประโยชน์ นะ สิ่งสำคัญอยู่ที่ว่า ทำความดีกันดีกว่านะ เพราะถ้าทำความดีแล้วเนี่ย มันได้ประโยชน์แน่นอน นะถึงแม้ชาติหน้าไม่มีชาตินี้ก็ได้รับอานิสงส์แล้ว และยิ่งถ้ามีเนี่ยก็เท่ากับได้รางวัลนะ แถมพ่วงเข้าไปอีก อันนี้เป็นมุมมองพุทธศาสนานะก็คือ จะไม่มาถกเถียงกันว่า ไอ้เรื่องที่ไกลตัวนี้มีจริงไหมนะแต่เอาเรื่องที่ใกล้ตัวก่อนดีกว่านะ พระพุทธเจ้าจะมีจริงหรือไม่นะ แต่ตราบใดที่เรามีความทุกข์ ลองเอาคำสอนลงไปปฏิบัติ นะ ถ้ามันแก้ทุกข์ได้เนี่ยนะ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญ แล้วก็จะ <coughs> สุดท้ายก็จะเชื่อเองนะว่า พระพุทธเจ้านี่มีจริงนะ อันนี้พอเชื่อแล้วเนี่ยมันก็มีประโยชน์ตามมาอีกหลายอย่างนะ เพราะว่าในการที่คนเรา จะทำความเพียรเนี่ย ศรัทธาเป็นสิ่งสำคัญนะ มันทำให้การปฏิบัติเนี่ยมีความยั่งยืน ต่อเนื่อง ไม่ท้อถอยง่ายๆ เพราะถ้าเรามีความเชื่อแล้วเนี่ยถึงแม้ผลยังไม่ปรากฏ เช่นเราเชื่อว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเนี่ย ถึงแม้ว่าตอนนี้เราทำดีแล้ว ยังประสบอุปสรรคหลายอย่าง เรา ทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต นะแต่ว่า ชีวิตยังไม่ค่อยเจริญก้าวหน้าเท่าไหร่ นะ แต่เราก็ยังเชื่อว่าทำดีได้ดีแน่นอน อันนี้เป็นความเชื่อ แล้วก็พยายามทำดีเรื่อยไป สุดท้ายเนี่ยผลแห่งความดีย่อมปรากฏ นะ เมื่อผลแห่งความดีปรากฏเราก็เชื่อเลยว่าทำดีได้ดีจริงๆแต่ก็ต้อง เข้าใจนะว่าผลแห่งความดีนี่หมายถึงอะไรนะ ผลแห่งความดีนี่หมายถึงผลแห่งความดีที่เป็นไปตามกฎธรรมชาติ นะ เช่นปลูกมะม่วงก็ต้องได้มะม่วง ส่วน ปลูกมะม่วงแล้วจะรวยหรือไม่เป็นอีกเรื่องหนึ่ง นะไม่ใช่ว่าปลูกมะม่วงแล้วจะรวยผู้เจ้าไม่สอนอย่างนั้นผู้เจ้าสอนว่าปลูกมะม่วงก็ได้มะม่วง หว่านพืช เช่นใดก็ได้ผลเช่นนั้น ปลูกมะม่วงก็ได้มะม่วง แต่บางคนเข้าใจปลูกมะม่วงแล้วต้องรวยนะ พอปลูกมะม่วงแล้วไม่รวยเพราะว่าราคามันตกทุกข์เลย แล้วก็ไปโทษว่าผู้เจ้าสอนผิดนะที่จริงผู้เจ้าสอนถูกแล้ว แต่เราไปเข้าใจผิดนะ เพราะว่า ปลูกมะม่วงแล้วเนี่ยนะมันจะรวยหรือไม่เนี่ยมันขึ้นอยู่กับราคาตลาดนะ ราคาในตลาด บางช่วงบางฤดูกาล นะ ราคามะม่วงมันสูง นะถ้าปลูกมะม่วงตอนนั้นได้ผลตอนนั้นก็ รายได้ดีรวย แต่บางช่วงบางเทศกาลบางเดือน นะ ตลาดมัน เรียกว่ามะม่วงล้นตลาด มะม่วงก็ราคาตก ปลูกไปแล้วก็ บางที รายได้ไม่พอกับรายจ่าย ก็อาจเป็นหนี้เป็นสิน นะ อันนี้จะไปโทษกฎแห่งกรรมไม่ได้ จะไปโทษธรรมชาติไม่ได้ มันเป็นเรื่องของกติกาของสังคมนะ กติกาของสังคมเนี่ย เช่นราคาตลาดราคามะม่วงเนี่ยเป็นเรื่องของกติกาของสังคม มันไม่ใช่เป็นเรื่องกฎธรรมชาติกฎธรรมชาติคือว่าปลูกมะม่วงได้มะม่วง นะเพราะนั้นเนี่ยทำดีได้ดีเนี่ย นะก็หมายความว่าทำดีแล้วเนี่ยมันอย่างน้อยมันดีที่ใจ ทำดีเดี๋ยวนั้น ทำดีตรงนั้นก็ได้ดีเดี๋ยวนั้นก็คือจิตใจสงบเย็นสบายไม่มีความเดือดเนื้อร้อนใจ ส่วนทำดีแล้วเช่นซื่อสัตย์สุจริตแล้วเนี่ย นะ จะเจริญก้าวหน้า นะ ในอาชีพการงานได้รับการเลื่อนขั้นหรือไม่เนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับกฎธรรมชาตินะมันขึ้นอยู่กับ เจ้านายมันขึ้นอยู่กับระบบ นะมันขึ้นอยู่กับองค์กร หรือหน่วยราชการ ถ้าหน่วยราชการเวลานั้นเนี่ย มันมีการคอร์รัปชันมากมายมันไม่คนไม่มีศีล นะ เห็นเงินและเส้นสายเป็นเรื่องสำคัญ ซื่อสัตย์สุจริตก็อาจจะไม่เจริญก้าวหน้า นะแต่ว่าใจเนี่ยสบายแน่ใจมีความสุขแน่ แต่ถ้าวางใจผิดนะ อันนี้ก็เป็นกรรมแบบหนึ่งเหมือนกันนะวางใจผิดว่าหรือเข้าใจผิดว่า ซื่อสัตย์สุจริตแล้วจะต้องรวยนะจะต้องมี อาชีพการงานมั่นคงเจริญก้าวหน้าเนี่ย อันนี้มันเป็นความเข้าใจผิด เมื่อมีความเข้าใจผิดก็อาจจะเกิด โทษได้ นะ อาจจะเกิดผลในทางที่เป็นโทษได้ ก็คือเกิดความรุ่มร้อนใจ เกิดความลังเลสงสัยว่าทำไม ทำดีแล้วไม่ได้ดี มันไม่ใช่ทำดี ล้วนๆ 100% นะเพราะมันเจือไปด้วยความเข้าใจผิด นะถึงแม้จะมีความซื่อสัตย์สุจริตแต่มีความเข้าใจผิด ว่า สุจริตแล้วจะต้องรวยอันนี้เป็นความเข้าใจผิด นะเพราะไม่เข้าใจเรื่องกฎแห่งกรรม เมื่อเข้าใจผิดเนี่ยก็อาจจะเกิดโทษนะ คือเกิดความทุกข์ได้นะ งั้นจึงบอกงั้นที่ตัวเองเนี่ยจะมีความทุกข์อยู่เนี่ยไม่ใช่เป็นเพราะว่าทำดีแล้วมันไม่ได้ดี แต่เป็นเพราะยังไม่ได้ดีจริงนะ ยังไม่ใช่ทำดีจริงซื่อสัตย์สุจริตจริงแต่ว่ามันเจอไปด้วยความเข้าใจผิด นะ วางใจผิด ไอ้วางใจผิดเนี่ยนะ มันก็ย่อมทำให้เกิดโทษตามหลักกฎแห่งกรรม ถ้าวางใจถูกก็ย่อมเกิดประโยชน์เกิดคุณอันนี้ก็เป็นไปตามกฎแห่งกรรมเป็นกฎธรรมชาติ เข้าใจให้ดีนะว่าเวลาบอกว่าทำดีแล้วไม่ได้ดีเนี่ย บางทีก็ต้องไปถามตัวเองว่า ทำดีจริงไหมนะ วางใจถูกหรือเปล่า อันนี้ถ้าเกิดว่าซื่อสัตย์สุจริตด้วยทำวางใจถูกด้วยเนี่ย ก็ต้องรอหน่อยนะ ต้องรอหน่อย เพราะว่าบางทีผลมันใช้เวลา มันก็ปลูกมะม่วงนะปลูกวันนี้จะเอาพรุ่งนี้ ปลูกมะม่วงวันนี้เนี่ยอย่าให้พรุ่งนี้มันออกดอกออกผลแล้วเป็นไปไม่ได้ นะปลูกมะม่วงนี่กว่า มะม่วงจะโตกว่ามันจะออกดอกออกผลโอ้ใช้เวลาเป็นปี นะพอมะม่วง ไม่โตหรือโตแล้วยังไม่ออกผลเนี่ยเพราะว่าเพิ่งปลูกไปได้6 เดือน แล้วก็บอกว่าเฮ้ย ทำไมปลูกมะม่วงแล้วไม่ได้มะม่วงนะ อันนี้ไม่ถูกนะ มันต้องได้แน่ผลมะม่วงแต่มันต้องใช้เวลา ความดีจะส่งผลก็ต้องใช้เวลานะ ไม่ใช่ว่าทำวันนี้จะได้ผลวันพรุ่งนี้หรือว่าจะได้ผลเดือนหน้าบางทีมันใช้เวลานานกว่านั้น นะ อันนี้ก็ต้องเข้าใจด้วยนะอันนี้พอเราเข้าใจแล้วเนี่ย ถ้าทำดีแล้วได้ดีจริงๆนะเห็นผลแห่งความดีที่ได้ทำมันก็จะทำให้เราเชื่อมีศรัทธามากขึ้นในกฎแห่งกรรม ในทำนองเดียวกันถ้าเรานำคำสอนพระองค์ไปปฏิบัติ นะไม่มัวแต่ไปคิดว่าผู้เจ้ามีจริง นะผู้เจ้านี่สุดยอดเลยเป็นยอดมนุษย์แล้วก็จบไม่ทำอะไรเลย อันนี้ในสุดนั้นก็จะเกิดความ เกิดวิจิกิจฉาเกิดความลังเลสงสัยขึ้นมาว่า พระองค์มีจริงหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มัวแต่พอใจแค่นั้นเรานำเอาคำสอนของพระองค์ไปปฏิบัติไม่ใช่เฉพาะเรื่องทานเรื่องศีลแต่รวมถึงเรื่องภาวนา นะ ปฏิบัติจนกระทั่งเห็น แจ้งในสัจธรรมความจริง ไม่ใช่ทำแต่ความดีนะ คำสอนของพระพุทธเจ้านี่ไม่ใช่สอนแต่เรื่องการทำดี แต่สอนเรื่องการเห็นแจ้งในความจริงด้วย พอได้เห็น ชัดทะลุในความจริงที่เรียกว่าสัจธรรมเนี่ยมันก็ทำให้ เกิดปัญญาชนิดที่ทำให้หลุดพ้นจากความทุกข์ได้ เพราะความทุกข์ของมนุษย์ โดยเฉพาะทุกข์ใจเนี่ยถึงที่สุดแล้วก็เกิดจากความหลง เกิดจากอวิชชา พอมีปัญญาแจ่มแจ้งเนี่ยนะ อวิชชาดับไปนะความทุกข์ก็ หมดไปด้วย ทุกข์กายยังมีอยู่ยังต้องแก่ต้องเจ็บ ยังต้องพลัดพรากสูญเสีย เพราะว่าไอ้ความแก่ความเจ็บมันเป็นเรื่องของสังขารร่างกายซึ่งเป็น ตัวทุกข์นะรูป ก็เป็นตัวทุกข์ ทรัพย์สมบัตินะก็เป็นรูปซึ่งก็เป็นตัวทุกข์ ตัวทุกข์ในที่นี้หมายถึงทุกข์ใน ไตรลักษณ์นะ แม้แต่ทรัพย์สมบัติก็ยังทุกข์นะแต่มันไม่ใช่ทุกข์เพราะมีเวทนาบีบคั้นแต่เป็นทุกข์ เพราะมันพร่องมันไม่สมบูรณ์ มันก็ต้องเสื่อมต้องดับต้องสลายไป และสุดก็ต้องพัดพรากจากเราไป แต่ว่าใจไม่ทุกข์เพราะใจเนี่ยนะ เห็นความจริงนะว่ามันเป็นเช่นนั้นเอง นะจิตใจไม่ยึดติดถือมั่นนะ อันนี้มันต้องเกิดจากการปฏิบัตินะไม่ใช่แค่คิดเอาคิดเอาเท่าไหร่มันก็ ไม่เกิดประโยชน์นะ พอปฏิบัติแล้วเห็นจริงนะก็จะเกิดศรัทธาในพระรัตนตรัย อย่างหลวงพ่อเขียนเนี่ยนะพอท่านปฏิบัติเนี่ยแล้วก็ท่านเห็น เข้าใจ เรื่องรูปเรื่องนามเนี่ยโอ้ท่านบอกว่า มันไม่มีความลังเลสงสัยเลยนะ ในเรื่องของธรรมะเนี่ย แต่ตราบใดที่ยังไม่เห็นธรรมเนี่ยมันก็ยังมีความลังเลสงสัย นะ อย่าไปคิดว่าเราเป็นชาวพุทธแล้วเรากราบไหว้พระพุทธเจ้าทุกวันทุกวันเนี่ย เราลึกถึงพระรัตนตรัยทุกวันเนี่ยมันจะไม่มีความสงสัย มันยังมีวิจิกิจฉาอยู่เพราะเรายังเป็นปุถุชน นะ เพียงแต่เราบางช่วง บางเวลาอาจจะไม่มีความลังเลสงสัย แต่ถ้าเกิดคนหนึ่งเขาจะลังเลสงสัยขึ้นมาก็อย่าไปว่าเขาอย่าไป ประณามเขานะ แต่พยายามชี้แจงเขาว่าสงสัยไม่เป็นไร พระเจ้ามีจริงหรือไม่ก็ ไม่ต้องมาเสียเวลาทุ่มเถียงกัน ที่จริงจะเอาหลักฐานมายืนยันก็คงจะได้นะ แต่ว่ามันเสียเวลา เพราะว่าก็จะต้องมีข้อแย้งอยู่ล่ำไป แต่ถ้าเกิดเอาแนะนำให้เขานำเอาธรรมะไปปฏิบัติ อันนี้จะดีกว่า พิจารณาว่าจริงไหมปฏิบัติแล้วได้ผลดีหรือเปล่าความทุกข์ลดลงไหมสงบเย็นเพิ่มขึ้นไหม อันนี้คือสิ่งสำคัญกว่านะ ชาตินี้ก็พูดกันเท่านี้ครับ